สวัสดีสวีดัสครับผม วันนี้เราก็ได้มีโอกาส ได้ขึ้นมาชม ถ้ำธรรมทัศน์ณ วัดเขา ถ้ำโพธิสัตว์สระบุรี ภายในถ้ำสวยงามมากครับผม ก็ต้องเตรียมไฟฉายติดมาด้วยนะครับ ด้วยบุญด้วยบารมีด้วยแรงศรัทธานะครับ นะก็ได้ ปีนป่ายเข้ามา รับชมบุญชมบารมี ชมเอออะไรนะพลังนะฮะก็ขอให้ ทุกคนทุกท่านนะฮะขอเชิญชวนนะครับ ว่างเว้นจากวันหยุดนะฮะ สงกรานต์ มาเที่ยวณถ้ำโพธิสัตว์สระบุรีได้นะครับ ภายในถ้ำสวยงามนะครับ อันนี้เราก็ได้เข้ามานะฮะสวยงามมากจริงๆ สาธุบุญนะครับได้นำมาให้ชมนะครับ สาธุสาธุสาธุ สวยงามจริงๆ แรงพลังบารมี